โรมเหรอ
เออ
เอา
ไม่ใช่
เล่นตัวอะไรโรมเนี่ยเล่นโรมเล่นวัวโรมด้วย
วัวลม
พี่ต้องหาอะไรวัวชน
เป็นตำรวจครับจับผู้ร้าย
งั้นพี่เล่นล็อกซี่เลยเหรอวันนี้
ใช่ใช่ อยากเล่นมานานแล้ว
<laughs> สตรอเบอรี่หวานฉ่ำมาก
อยากเล่นมานานแล้วไปเช็คหน่อยพี่มันจบไหน
อะไรของมันนี่มันยิงจังเลย
เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิเอาได้นะเนี่ย เออไล่ไปพี่จบบนจบบนจบบน
หนึ่งขอเว็บด้วยดิ
มามามา เฮ้ยพี่
มันโลนะนั่น
ใช่ใช่มันโลอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟิล์มอย่าตายนะ
มาไปบ้านมาหน่อยได้ปะ
เอ้าทำไมมันยับยั้งป้อมไม่ได้อะป้อมฝั่งมันอะนะ
โจ๊กจะตายอ่ะ
จะยับยั้งทำไมเราเล่นคนเดียวยับยั้งตอนช่วยเพื่อนดีกว่า
ก็เมื่อกี้ไงช่วยตัวเอง
เดินช่วยบนก็ได้พี่เดินบนนะเดินบนเดินล่างเดินบนดิ
ช่วยตัวเอง ลืมเลยว่ะว่า มี carry อยู่ด้วย
ลืมไปแล้ว ว่าฉันเคยรักเธอมา
มังกรลิกเนี่ย
อีกกี้ลงล่างอีกกี้ลงล่าง
เห็นไรแล้ว
อยากจะย้อน เวลาเหล่านั้น บนเซฟก่อนนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกล้าเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอฟิกไปมึงอะ กูตามด้วยสัตว์ไม่สนใจครับ เอาเอาเอาบ้านช่องไม่กลับอ่ะน้อง ช่วยด้วย
เอาบัวเปล่า
เอาดีเอาดีเข้าดีเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ขอได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ โอเคบาดเจ็บ ผมสี่แล้ว
เล่นมังกรหน่อยเล่นมังกรหน่อย
นี่ไม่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  เล่นยังไงบนเราโลสอง
ได้ว่ะ
อีกกี้หลังอีกกี้หลัง
เออ แม่งโดนสโลว์
จำ
เดินไม่ออก
ดกไม่โดน
ยกไม่โดนนะ เสียดายไหม
เข้ามาดิสัตว์เข้ามาดิ
อะไรวะน่ะ
เข้ามาดีสัตว์
เออ
อย่าให้ตำรวจกลัวโกรธ
มาจากไหนวะ
เอาใหญ่เลยนะโอ้ย
ไม่เล่นเล่นดีแบบเล่นดีๆแล้วไม่เดินดีๆอ่ะ ไอ
พี่น่าจะตาย
เดี๋ยวยืนทำ damage ให้แล้วก็ฮิวให้เดี๋ยว damage โคตรแรงอ่ะ
ผลักกูอีกแก
เออแม่งผลักน่าเกลียด เดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นกันเยอะแล้วอ่ะน่าแบนอยู่นะ
ใช่เหรอโหดเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่า
น่ารำคาญในวงไฟอ่ะแถวหลังมันพังอ่ะ
ก็เล่น มันเดิน ใช่
ไอ้ดีหลักผมซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นเลย
มันทำลายแถวหลังมากกว่าไอ้ damage แรงไหมไม่แน่ใจว่ะ
เดี๋ยวเราไปหาเล่นดูดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเล่นก่อน
มันเป็นตัวตอดอ่ะ
เออแบบว่าแถวหลังมันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ เอา
ตัวเล็กมัน
ไอ้ที่ไม่ใช่อยู่พุ่มหน้าเนี่ย
เฮ้ยล็อกล็อกเอาอ๋อโดนเราโดนล็อกนี่หว่า
เฮ้ยพี่เฟรมมาล้างหน่อยโอ้โห โอ้โห
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ได้อยู่บ้านต่อ
เอกมาแล้ว
เอาเดียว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 
พี่เฟรมออกล้างปะ
ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ได้ออกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึง
ออกล้างออกล้างออกล้างอยู่
เอาป้อมบนเอาป้อมบน
ทีมสุดยอดว่ะแม่งเล่น กระทิงนะสุดยอด
จำ เฮ้ยมันมีเกาะอะไรล้อมรอบตัวด้วย
ตีป้อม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 อย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไป
กระทืบปุ้ง อีหยาอะไรของมันวะ
พี่อ่านเล่นได้นะพี่
ชิบหายละ เอือ
เล่นได้นะ
ไม่ตายโอ้ย
ผมมาโดนล็อกถ้าผมไม่โดนล็อกผมใส่ skill หน่อย
โอ้ตายหมดเลยว่ะ
นิดเดียว ขาด damage ไปหน่อย
บนสนามรบมีใครบ้างหรือ
ไม่ผมโดนล็อกด้วยเลยเมื่อกี้ถ้าไม่โดนล็อกมันได้ใส่ skill รัวๆหน่อย
ไปปากกลางหน่อย
โอ้โหไม่โดนด้วยนะคิวเล็งไม่โดนด้วย
อืม
รับได้แล้วเดี๋ยวเฮ้ยล่างล่างล่าง
ไปเอาบนก็เอาบนให้ได้แค่นั้นแหละ
กำลังไป
อิกกี้ขึ้นไป
ไม่กล้าเดินพุ่มเลยว่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นไปนะอิกกี้ขึ้นไปนะ
กำลังจะตายแล้วพี่
แบบมืดว่ะ
โอ้ยังไม่ถึงไอ้เหี้ย
น้องหนึ่งพี่เล่นให้ยากอะ
ตายแล้ว เฟรมน่าจะวิ่งกลางขวามาหน่อยโอ้ไม่ถึงไม่เป็นไร
โทษโทษไม่รู้ไง
ได้กลางได้กลาง
พี่พิมเดินนำหน้าให้ก็พอเดี๋ยวเล่นให้ ทั้งวันอะ
น่ารีบใช้อันติเลยวะไอ้เหี้ย หวดมันหวดมันไอ้นั่นไม่มีอะไร
ช่วยเปลี่ยนพี่ช่วยเปลี่ยน
ไปช่วยไปช่วยดีไปช่วย
พี่มีล็อกเคียวยังวะยังไม่มีใช่ไหม
เดินนำหน้าหน่อยเดินนำหน้าหน่อยเดินนำหน้าหน่อยไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
รอ มันอยู่เนี่ย
เนี่ยออกล็อกชิวก็ได้ผมว่า
ถอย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 
ได้
โอ้ตอดจัดจัด โอ้ชิบหายแล้ว
อุ้ยเหี้ยอะไรอะ ระเบิดหายไปเลย
ระเบิดตายเลย
ตูมตามตูมตามเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยบนบน
เอ้ย
วิ่งไม่ทันละ
ควิดมันเฟรม
ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรปุ้ง
เฮ้ยแม่งมันหักหลบ
เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะโตโร่นี้ เอาเองก็ได้ปุ้ม
ฝากด้วยไหม
<laughs>
เหี้ย
อะไรครับเนี่ยโตโร่อะไรครับเนี่ย
โคตรช้าเลยนี่ช้ากว่าอีกเนี่ย
ช้าใช่ไหมกว่าจะระเบิดพลังออกมา มันยังแบบหันกลับมาล็อกด้วยนะ
เออ
หนีไปก็จบแล้วเมื่อกี้
ตาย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  ละลายหมดอะ เอาป้อมมาป้อมมาป้อม
Sometimes you call me Falling อี
เฮ้ย
อ้าว กดเลยวะเนี่ย
<laughs> จับผิดทาง
กดแบบไม่ได้เอง เออเหี้ย
ขอจับมือคุณ
โอ้ย น่ารำคาญสุดแล้ว น้องหนึ่งเล่นมันดิ
เฮ้ยผมตายโหงพอดีเข้าไปไม่มีอันติเลย
เซเลเทียมานะเดี๋ยวว่าเซเลเทียมานะ
เอาดิช่วยผมดิฮะ
เทียทำอะไรอ่ะ
มันนึกว่าเราไม่เห็น ออกล่า
เอ้าละออก
เฮ้ยระวังมันอันตินะ
ละออกด้วย
แต่ไม่ทันละ
นี่ระเบิดพลัง
เอออะไรวะน่ะ
ได้โตโร่ได้โตโร่เอ้ยได้นี่ โอ้ยยิงไม่โดนเฉย หิวส้มตำจัง
ช่วยด้วย มาช่วยด้วย
ไปอยู่
มันสู้ไม่ได้มันสู้พี่ไม่ได้มันถอยละ เอาป้อมหน่อย อุ้ยแรงยังวะ เอ้ยโอมินหน่อยโอมินหน่อย อะไรจ๊ะ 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 อะไรจ๊ะ
อีตาย
ใครทั้งวันอ่ะมาดิ
เฮ้ยกาสู้อ่ะเฟิร์สสุดยอด ดูหน่อยซิว่าจะสู้ยังไง ไอ้ยะ สุดยอด
มาดิ ถอยให้หมดอะ
สุดยอดว่ะ ผมยิงแท่งเดียวก็เสียวได้
โอ้ยเจ็บจังแรงชิบหายตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Sometimes you call me my falling มาดักแล้วดักแล้วอัน
มันดักด้วย มันหลับเยอะอ่ะ ไม่ต้องไปช่างมันช่างมันมังกรนอนดีกว่า
เงินมันเยอะมากเลยอ่ะมัน เงินโคตรเยอะ
ล่างดันอะ
เซเทีย มันหลับตัวนะตอนเนี้ย เฟรมเล่นคนเดียวนั่นน่ะ
เก่งไง
ถอยมานี่ดิ
ทั้งวัน
กระโดดเข้าไปกระทืบดิ
ไม่มีใช้แล้วมันล้างไปแล้ว
เปลี่ยนจะมา
เอ้าพุ่งชนตายเฉย
เอากลางเอากลางเอากลาง
วิ่งไปที่ไหนอะไร
ไล่คนเดียวพอไล่คนเดียวพอไล่คนเดียวพอ ปวด
ได้คนเดียวพออัดไปอัดไป
อยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร เดี๋ยวไปกันบนเองกันบนเอง
แล้วเดี๋ยวก็กักกันไม่ไล่
เหี้ย
มันหลับไหม
อะไรวะเนี่ย
แม่งวิ่งสวนเฉย แม่งวิ่งโคตรช้าเลย
หมา
มันปวดอ่ะมันวิ่งมั่วเงินมันโคตรเยอะเลย
มาพระเจ้าแทงสู้กัน
เนี่ยเดี๋ยวก็โดนฆ่านะ carry อ่ะพี่คิวระวังนะเทสเทียมันเข้าหลังอ่ะ
นี่ซิลิเทอยู่นี่
พี่เปรมเพิ่งไปเล่นถอยก่อนโอ้
โอ้โตโร่ ระดับแบบ3 วันอ่ะ
เอาดาร์กเอาอะไรเปล่า
เอาอ่ะแต่ว่า มันต้องเอาซีรีเทียตายก่อนอ่ะ ไม่งั้นป้อมดัน
นี่โจ๊กเกอร์ข้างล่างคนเดียว
พี่เฟรมเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะ
ข้างล่างหรือข้างบน
พี่เฟรมต้องมาคอยล้างให้เพื่อนด้วย
<laughs> เออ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 
ไปไม่ทราบ
เฮ้ยมาล่างดิมัน กันไม่ไหว
กำลังไปเนี่ย
นี่เดี๋ยวโซนเอาคองก็ได้นะ ดันบนสูง
พี่อ่านดันสูงแล้วก็ลงมาเอาคองเลย
เนี่ยอีกกี้ก็อยู่บนเนี่ย ไม่งั้นก็เอาสองตัวนั้นก็ได้นะ
ปวดเกินอ่ะ พี่เฟรมมาเดินมา
เอาข้องเดียวข้องเดียวเอาข้องเลย
เอาคลองเลยดีกว่า
มันอยู่บนเนี่ย
ถอยก่อนได้ไหมผมจะไปปล่อยบ้าน
มังกรลีมังกรลี
ผมปล่อยก่อนแล้วเราไปเอามังกรกันดีกว่า หาเล่นเลยเรามีสองบัฟอะหาเล่นเลยก็ได้นะ พี่เฟรมคอยเดินเปิดให้เพื่อน
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก ช่วยด้วย
ไหนอยู่ไหนเฮ้ยระวังหลังระวังหลัง
ผมตายแล้วนะ แต่น่าจะไหวอยู่ โอเค
ได้กันล่างไหมไม่ต้อง ชีวิตเทีย ต้องรำคาญท่าโตโร่จังวะ
อย่าให้มันเคลียร์คลิปนะอย่าให้มันเคลียร์คลิป ตีป้อมไปนะตีป้อมไป
กันมันไว้ก็พอ
ตีป้อมไปผมกักไว้ให้ มันจะเล่นก็เล่น ละลายหมดอะเจอผมอะ
เพราะว่า ยิ้มหวาน
เพราะว่าเป็นไอติม
โอ้โหกระโดดเลยอะ
ตายหมดอะ ตายหมดอะ คุณพ่อคุณแม่แรงอะเออเล่นไปเล่นไป
อือ
ตีป้อมตีป้อมใครตีใครมีหน้าที่ตีป้อมตีไป
อืม
คำไม่อยู่คำไม่อยู่ เออ
โอ้ย
เฟรมเล่นโตโร่ดูอะ
<laughs> ดังนั้นอ่ะ ได้หมดได้หมด เล่นก็ดีได้ที่สามได้ไงวะ
ต้นเกมนี่ต้องออกล็อกชิล พอพอซื้อล็อกชิลเสร็จปุ๊บไม่ได้ใช้อีกเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ใช้เลยล็อกชิลเมื่อกี้เฟิร์สซื้อแล้ว
เสียดายจัง